เครื่องพร้อมทำงาน ติดแผ่นนำไฟฟ้าที่ผิวหนังบริเวณหน้าอกของผู้หมดสติ การใช้งานเครื่องสำหรับเด็ก การใช้งานเครื่องสำหรับผู้ใหญ่ เสียบปลายตัวเชื่อมต่อจากแผ่นนำไฟฟ้าเข้ากับตัวเครื่อง กำลังทำการวิเคราะห์ ห้ามแตะต้องตัวผู้หมดสติ ไม่ต้องช็อก เริ่มทำ CPR กด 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 เครื่องพร้อมทำงาน ติดแผ่นนำไฟฟ้าที่ผิวหนังบริเวณหน้าอกของผู้หมดกำลังทำการวิเคราะห์ ห้ามแตะต้องตัวผู้หมดสติ แนะนำให้ทำการช็อก กดปุ่มช็อก ไม่ได้ทำการช็อก กำลังทำการวิเคราะห์